สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะผมก็วันนี้มาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วนะผมก็ในสำหรับคลิปนี้นะ ก็มาสรุปตัวงานนะผมตัวนี้เป็น macbook Pro นะครับ เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับผมก็ลูกค้ามาในอาการที่ อ่าเปิดหน้าจอ สี่สิบห้า องศานะผมอ่าประมาณนี้นะครับผมถึงจะเห็นภาพนะครับผมแต่ว่าพอเปิดสุดๆแล้วนะครับผม ภาพก็ไม่ขึ้นนะฮะอันนี้ก็ได้ได้ทำการ ซ่อมในส่วนของตัวแพรจอไปเรียบร้อยแล้วนะผมก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม ก็ เพื่อนๆที่เจออาการประมาณนี้นะผมก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้นะผมอ่าอาการหลักๆมันก็คือแพรจอนะครับมีปัญหาครับมันหักนะครับผมมันต้องทำการซ่อมนะครับในส่วนตรงนี้นะครับผมก็ทางเรานะครับมีอยู่ห้าสาขาด้วยกันนะครับก็จะมี Mega Bangna Terminal Asok Union Mall แล้วก็ The Mall บางกะปินะผมแล้วก็อีกที่นึงครับแถวไอฟิลบางนานะผมจะเป็นสำนักงานใหญ่นะครับ อ่าเพื่อนๆอยู่ใกล้กับสาขาไหนก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้นะผมก็สำหรับวันนี้ฮะช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ